รถ EV ควรซื้อตอนนี้หรือรอต่อไปดี วันนี้ช่อง มายรีวิว มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง มายรีวิว ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ เนื่องจากว่าผมทำช่อง YouTube ด้วย แล้วก็มีทั้งรถสันดาปแล้วก็ซื้อรถ EV มาใช้ด้วย จึงเลยมีคำถามจากเพื่อนๆมากมายว่า เขาจะซื้อรถ EV ดี หรือว่าจะใช้รถสันดาปต่อไปดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนผมโทรมาถามวันละ 2-3 รอบ 2-3 รอบนะครับ ผมก็ให้ข้อมูลแบบเดิมกันไปตลอดเลย วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครโทรมาถามผม ผมจะให้ดูตารางนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมช่วยทุกคนคิดมาแล้วว่ารถ EV เนี่ยเราจะซื้อตอนนี้ หรือเราจะรอต่อไปดี มาดูข้อมูลที่ผมทำมาเสนอทุกคนเลยดีกว่าครับ เอาล่ะตามหัวข้อนะครับวันนี้ผมทำ Presentation อีกแล้วนะ ก็ตามที่ผมถนัดนะครับ ผมถนัดบรรยาย <laughs> ให้กับนักศึกษาฟังก็จะมาบรรยายให้กับทุกคนฟังแบบนั้นนะครับ ข้อมูลอย่างแรกที่จะให้ทุกคนได้คิดวิเคราะห์กันก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน ซึ่งผมเนี่ยคือคนกลุ่มนี้ ผมเป็นคนขับรถเยอะขับบ่อย ค่าน้ำมันเดือนละประมาณ 9,000 ถึง 13,000 บาท จริงๆของผมเนี่ยค่าน้ำมันอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่ขับน้อยใช้งานเท่าที่จำเป็นนะครับ ค่าน้ำมันเดือนละ 4,000 ถึง 7,000 บาท ตอนที่ผมไปโชว์รูมรถ BYD เนี่ยก็เจอพี่ๆที่ดูช่อง มายรีวิวของเรานะครับ เข้ามาพูดคุยเยอะมากไม่ว่าจะตอนไปชาร์จที่ปั๊มหรือไปที่ศูนย์เนี่ยหลายๆคนที่มาซื้อรถ EV เนี่ยส่วนมากอยู่กลุ่มนี้ บางคนเนี่ยขับรถไปส่งลูกทุกวันนะครับ วันละประมาณ 100 โลต้องขับจากสะเดาไปในหาดใหญ่นะครับ บางคนต้องขับจากสตูลนะไปที่ปัตตานีบ่อยๆ บางคนต้องขับจากรัตภูมิมาหาดใหญ่รัตภูมิไปสตูล ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยวันหนึ่งจะใช้รถไม่ต่ำกว่า 80 กิโลเมตร จึงเลยเลือกมาซื้อรถ EV ที่เป็น byd atto3 นะครับ เอาล่ะทีเนี้ยเมื่อเราเป็นคน 2 กลุ่มแล้วนะครับ เรามาดูข้อมูลกันดีกว่าว่า คนกลุ่มนี้ทำไมถึงควรซื้อรถ EV ข้อมูลต่อไปเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างผมเองเนี่ยนะ ตัวผมเนี่ยขับรถเยอะนะครับ รถคันแรกของเราเนี่ยนะ อายุมันคือ 10 ปีละ ขับไปถึง 320,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รถคันที่2เนี่ย คันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่ง อายุ 4 ปีละ ค่าน้ำมันของผมเนี่ยมันอยู่ที่เดือนละ 12,000 ถึง 15,000 บาทนะครับ ทีเนี้ยหลายๆคนมองว่า เอ้ยทำไมเอารถ 2 คันเนี่ยมาเทียบกับรถ EV คันเดียวล่ะ คืออันนี้ต้องบอกกันตรงๆว่าการขับรถไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกอายุ 10 ปีกับรถคันที่2เนี่ย คนขับคือผมคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา 2 คันมารวมถูกแล้ว เพราะว่าภรรยาผมเนี่ยขับน้อยมากๆ บางครั้งก็ไม่ได้ขับเลย เวลาเราไปไหนเรามักจะไปด้วยกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าอาชีพของผมกับภรรยา คุณมายรีวิวเจ้าของช่องเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์แบบ full time นะครับ เวลาเราไปส่งลูกทีนึงแล้วก็กลับมาบ้านเพื่อตัดต่อคลิป แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปรับลูกกลับมาบ้านอีก แล้วก็ไปรับลูกหรือว่าบางวันไปทะเลเราจึงเลยขับรถเยอะนะครับ BYD ของเราที่ออกมาตอนนี้เฉลี่ยแล้วตอนนี้เราขับอยู่วันละประมาณ 140 กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าน้ำมันของเรามันจึงเลยอยู่ที่ประมาณนี้เลย ก่อนที่เราจะออกรถ BYD นะครับแล้วทีนี้เรามาดูกันต่อ นี่คือค่าไฟล่าสุดนะครับของรถ EV ของเราที่เราเพิ่งจ่ายซึ่งเป็นค่าไฟ TOU นะครับ ค่าไฟเดือนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ737 หน่วย737 หน่วยนะครับ รวมแล้วทั้งสิ้นนะ ทั้งรวมค่า FT นะครับ รวม VAT แล้วเนี่ย ทั้งหมดก็คือ 2,879 บาท 3 สตางค์นะครับ ทีนี้ไอระยะทางที่เราขับไปเนี่ยนะครับกับการชาร์จของเราเนี่ยอนุมานได้ว่าเดือนนี้เราขับไป 5,000 กิโลเมตร 5,000 กิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นรถน้ำมันมันต้องใช้เงินมากขนาดไหน มาดูที่ข้อมูลตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าผมใช้รถคันเก่านะ คือ 10 ปีแล้ว เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอายุ มันจึงเลยกินน้ำมันมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะค่อนข้างแพง ผมขับคันเก่าเนี่ยก็คือ 5,000 กิโลเมตรคูณด้วยกิโลเมตรละ2บาท70 สตางค์ เท่ากับว่าเดือนนี้ผมจะต้องจ่ายไป 13,500 บาทนะครับ และถ้าผมขับรถ 7 ที่นั่งคือ 5,000 กิโลเมตรคูณด้วย3บาท60 สตางค์ ก็จะเท่ากับว่าเดือนนี้ 5,000 กิโลเมตร ผมจะต้องจ่ายไป 18,000 บาท ซึ่งข้อมูลตรงนี้หลายๆ คนจะเห็นแล้วว่าถ้าผมทู่ซีขับรถสันดาปขับรถน้ำมันต่อไปเนี่ย ผมก็ต้องจ่ายประมาณนี้ไม่ต่างกันเลย อันนี้คือรวมแค่ค่าน้ำมันนะครับ ผมไม่ได้รวมค่าที่ผมจะต้องเข้าไป maintenance นะ เข้าศูนย์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าอะไรเลยนะครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ค่าส่วนต่างที่ผมได้มาจากรถ EV เนี่ย มันจึงเลยพอสำหรับการผ่อนรถ BYD Atto 3 ของผมนั่นเองนะครับ เนี่ยต่อไปเรามาดูตารางนี้ดีกว่า คำนวณค่าใช้จ่ายของคนขับเยอะนะครับ ถ้าจะซื้อรถ EV นะ ซึ่งผมขอ based on เป็น BYD Atto 3 ที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะครับ รถคันเดิมนะ ผมเอาคันเล็กของผมเลย คันเก่าของผมเลยผมต้องเติมน้ำมันเนี่ยนะครับ เดือนละ 13,500 บาทนะครับ ค่าผ่อนไม่มีละปลอดละ ส่วนต่างที่ต้องออกเพิ่มก็ไม่มีละ ค่าประกันอยู่ที่ 15,000 บาท อันนี้ตี 2 คันเลยนะ 15,000 บาทจริงๆ 2 คันค่าประกันมากกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมต่อปีเนี่ยก็มีแค่ค่าประกันเท่านั้น 15,000 บาทนะครับ เฉลี่ยต่อเดือนนะ ถ้าผมขับรถคันเดิมเนี่ยผมต้องจ่ายไปแค่ 1,250 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ส่วนรถ EV ของผมนะครับ ค่าพลังงานเนี่ยผมจ่ายแค่เดือนละ 2,900 บาท อันนี้ขับ 5,000 กิโลนะ แล้วก็ค่าผ่อนเนี่ยมัน 13,000 บาทนะครับ ส่วนต่างที่ต้องออกเพิ่มนะครับ 2,900 ลบ 13,500 นะครับ ค่าส่วนต่างของผมจะเหลือแค่เดือนละ 2,400 บาทเท่านั้น แล้วก็ค่าประกันที่ผมจะต้องจ่ายเนี่ยมันก็คือปีละ 28,000 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อปีที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ 32,000 บาท เพราะฉะนั้นเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยนะครับ การใช้รถ EV ของผมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแค่ 2,667 บาทเท่านั้น ซึ่งเนี่ยไม่ใช่ค่าใช้จ่ายจริง ๆ ด้วยนะครับที่เพิ่มมา ผมต้องเอา 2,667 เนี่ยไปลบ 1,250 ด้วย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของผมต่อเดือนนะครับที่ซื้อรถ EV จึงเลยมีแค่ค่าดาวน์รถ 300,000 และค่าใช้จ่ายต่อเดือนเพิ่มขึ้นมาเดือนละ 1,417 บาทเท่านั้น เห็นไหมครับว่าผมจ่ายมากกว่าเดิมแค่ 1,417 บาท แต่ผมได้รถ EV มาใช้เพิ่มคันหนึ่งและเสียเงินดาวน์ประมาณ 300,000 บาท อย่างนี้ผมน่าจะอนุมานได้ว่ารถ EV ของผมคันนี้มีมูลค่าประมาณ 400,000 บาทเท่านั้นเองกับการขับรถของผมที่ผมต้องเติมน้ำมันถึงเดือนละ 13,000 18,000 ประมาณนี้เอาส่วนต่างมาผ่อนรถ EV เราก็เห็นได้เลยว่าทั้งค่าประกันทั้งค่าอะไรด้วย ผมจ่ายแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ นี่คือในกรณีของคนที่ขับรถเยอะแบบผมนะครับ ต่อไปครับเรามาดูข้อมูลของคนที่ใช้เท่าที่จำเป็น ขับรถน้อย ไม่ได้ขับรถเยอะนะครับ ก็คือว่าขับรถวันละไม่เกิน 60 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยเดือนละประมาณ 4,000 ถึง 7,000 บาท แล้วก็คนคนนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรถ ก็คือว่ารถอาจจะยังผ่อนอยู่ หรือรถเนี่ยอาจจะอายุประมาณ 4-5 ปี ค่าน้ำมันมันก็น้อยแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าคุณ รออีกสัก 3 ปีดีกว่าครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเสือกเลยอะ่ะ ผมไปยุ่งอะไรอ่ะ ฉันจะเปลี่ยนนะก็ฉันอยากจะใช้รถ EV ทีแกยังไปซื้อรถ EV ได้เลย มาดูตารางตรงนี้ดีกว่าครับ ผมทำให้ทุกคนได้คิดนะ จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยตัดสินใจเอาเอง แต่ผมให้ทุกคนได้ฉุกคิดกันก่อนว่าคุณจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง คำนวณค่าใช้จ่ายคนที่ขับรถน้อยนะ ถ้าจะซื้อรถ EV ซึ่งผมก็ based on รถคันนี้ byd atto3 เนี่ยนะครับ ก็คือว่ารถคันเดิมของเราเนี่ยสมมุติเราจ่ายค่าน้ำมันอยู่ที่เดือนละ 7,000 บาทนะครับ ค่าผ่อนอาจจะไม่มีละ ส่วนต่างที่ต้องออกเพิ่มไม่มี ค่าประกันแค่ 15,000 บาท ค่าใช้จ่ายเพิ่มต่อปีก็ไม่มีมีแค่ค่าประกัน เฉลี่ยต่อเดือนนะครับต้องจ่ายแค่ 1,250 บาทเท่านั้นต่อ 1 เดือนนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้น total cost เลยเนี่ยคุณมีค่าใช้จ่ายแค่เท่าไหร่ 8,250 บาท แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีค่าผ่อนรถคันเดิมอยู่ อันนี้ไม่ต้องไปคิดเลยครับว่าคุณจะเปลี่ยนรถเป็นรถ EV นะครับ ค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มมหาศาลมากเลยนะครับ นอกจากว่าคุณจะขายคันเดิมออกไป ซึ่งมันจะได้เกินค่าผ่อนมาเท่าไหร่ล่ะ ก็ลองเอาไปคิดคำนวณดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะออกรถ EV คุณต้องเสียค่าอะไรบ้างนะครับ ค่าพลังงานของรถ EV เนี่ยแน่นอนว่ามันถูกกว่ารถสันดาปที่เป็นค่าน้ำมันในตอนนี้นะประมาณ 75% เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าชาร์จแบตของคุณเนี่ยมันดูถูกนะ มันแค่ 1,750 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าดูตรงนี้เอ้ย ฉันมีเงินเหลือประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทเลยอะแต่คุณอย่าลืมว่าค่าผ่อนของคุณเนี่ย คุณต้องผ่อนอยู่ที่เดือนละ 13,000 บาทนะครับ อันนี้ในกรณีที่คุณดาวรถ 25% แล้วผ่อนประมาณ 7 ปีขึ้นไปนะครับก็จะต้องเสียค่างวดประมาณนี้ ส่วนต่างที่คุณต้องออกเพิ่มที่คุณได้กำไรมาจากค่าพลังงานแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มไปเดือนละ 7,750 บาทเลยนะครับแล้วมันไม่พอครับมันยังมีค่าประกันที่คุณต้องจ่ายอีกปีละ 28,000 บาท ค่าใช้จ่ายต่อปีที่เพิ่มเข้ามาถ้าเป็นรถคันเดิมเนี่ยคุณอาจจะมีแค่ค่าประกัน 15,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้รถ EV based on byd atto3 คันนี้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ปีละ 121,000 บาท ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนเลยเนี่ยคุณต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเดือนละ 10,084 บาทนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อเดือน 10,084 บาทเนี่ยเราไหวไหมจากที่เราต้องเสียแค่ 8,150 บาทต่อเดือนต้องมาเสียเป็น 17,200 บาทต่อเดือน เรารอดไหม อันนี้คำนวณให้เห็นกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยความเห็นส่วนตัวผมนะถ้าเกิดว่าคุณขับเท่านี้คุณขับน้อยนะครับค่าน้ำมันไม่เกิน 7,000 เนี่ย รอไปก่อนนะครับเพราะว่าการมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาเดือนละเป็นหมื่นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างหนักพอสมควรแต่อันเนี้ยแค่มุมมองผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณพร้อมใจพร้อมเงินพร้อมเงินถึงอยากใช้เทคโนโลยีตอนนี้รักโลกอยากที่จะใช้รถพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็มีใจรักในการขับรถ EV จะออกตอนนี้ก็ได้ผมแค่มานำเสนอข้อมูลให้คุณได้เห็นอีกด้านหนึ่งว่าคุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะครับทีเนี้ยมุมมองของผมนะครับรอไปอีก3ปีนะครับ เหตุผลในการรออีก3ปีเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารออีก3ปีค่อยซื้อเนี่ย มันจะมีตัวเลือกในตลาดเยอะขึ้น สาเหตุที่เราต้องรอให้มีตัวเลือกในตลาดเยอะขึ้นก็เพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกในตลาดเนี่ยมันมีแค่ BYD นะ MG Ora Good Cat แล้วก็ Tesla ซึ่งก็ยังไม่หลากหลายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรารอไปอีก3ปีอาจจะมีค่ายรถจากญี่ปุ่นเช่น Honda Toyota Nissan หรือค่ายรถอื่นๆมาแข่งขันอีกนะครับอาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงไปกว่านี้ได้ซึ่งแน่นอนว่าถ้ารถมีตัวเลือกเยอะขึ้นเนี่ยมันจะมีรถในราคาต่างๆมาให้เราเลือกเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคา 500,000 600,000 นะ 700,000 ถึง 900,000 900,000 ถึง1 ล้าน 2 ประมาณนี้นะครับก็ให้เราเลือกได้ตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับทีนี้เหตุผลที่2นะครับในการที่เราควรจะรออีก3ปีเพราะว่าราคาแบตที่น่าจะถูกลงเพราะแบตเกลือนะครับแบตเกลือก็คือแบตโซเดียมไอออนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีออกมาใช้แล้วและแบตเกลือเนี่ยราคาถูกกว่าแบตลิเธียมไอออนถึง 60% เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าแบตเกลือมันพัฒนาแล้วมันสามารถใช้ได้ดีอาจจะดีไม่เท่าลิเธียมแต่ดีได้ในระดับประมาณ 70% เนี่ยผมเชื่อว่าราคารถ EV จะถูกลงกว่านี้อีกเยอะนะครับเพราะว่าลิเธียมหายากแต่โซเดียมหรือว่าเกลือเนี่ยหาง่ายครับในประเทศเราเนี่ย หินแร่เกลือเพียบเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารออีก 3 ปีนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนรถคันใหม่พอดีนะครับเพราะว่ารถคันเก่าเนี่ยพอเริ่มเก่ายิ่งเริ่มมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นอันเนี้ยประสบการณ์ตรงของผมเลยรถคันเก่าอย่างคัน10 ปีมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เสียพอเสียแล้วเข้าศูนย์ทีนึงเนี่ยระดับแบบหลัก 3-4 หมื่นทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอายุมันเยอะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรถแล้วจริงๆนะครับเปลี่ยนถึงตอนนั้นก็ยังไม่สายอาจจะคุ้มค่ากว่าด้วยนะครับเอาละครับนี่ก็คือข้อมูลของผมที่ได้รวบรวมมานะครับว่าเราเนี่ยควรจะเปลี่ยนรถ EV ตอนนี้หรือรอต่อไปดีก็ให้ทุกคนได้ลองพิจารณากันดูเองแล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมเนี่ยไม่ถูกต้องตรงไหนสามารถคอมเมนต์แย้งไว้ได้นะครับอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมกรจากช่อง มายรีวิว ขอลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ